ตกลงเงินสดคือหนี้หรือสินทรัพย์กันแน่ แต่ที่เขาเถียงกันต่างๆนานา มันก็คือมุมมองที่ต่างกัน เพราะมองว่าการที่เก็บเงินสดเป็นระยะเวลานานตราบนานเท่านานเนี่ย มันเป็นการเสียโอกาสในการที่เราจะต้องแพ้เงินเฟ้อ ไอ้ทฤษฎีที่บอกว่าเงินมันคือหนี้ เพราะว่าเหมือนที่เรารู้กันว่าธนาคารสามารถพิมพ์เงินได้ และสินค้าของธนาคารก็คือการปล่อยกู้ เมื่อไหร่ตัวเลขที่เขาปล่อยกู้ออกมาเนี่ยนะ มันก็คือการทำให้คนเป็นหนี้ พอพูดถึงประเด็นเนี้ย เงินที่มันวนอยู่ในระบบเศรษฐกิจอ่ะ มันส่วนใหญ่ก็คือมาจากการที่เราเนี่ยไปกู้หนี้จากธนาคาร หรือประเทศนั้นประเทศนี้กู้หนี้ต่อกัน เงินสดก็เลยกลายเป็นหนี้ในทฤษฎีนี้ แต่ยังไงซะแล้วเงินสดเนี่ยมันยังคงเป็นสินทรัพย์ไม่ว่าจะอยู่ในมือเราหรืออยู่ในมือธนาคาร ประเด็นมูลค่าที่แท้จริงของเงินสดเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเจอสถานการณ์เงินเฟ้อเงินจากพันบาทก็อาจจะเหลือ เก้าร้อย แปดร้อย การอธิบายในจุดนี้หมายความว่าเงินมีมูลค่าลดลง แต่เงินก็ยังเป็นสินทรัพย์อยู่ดี สรุปประเด็นเงินหรือเงินสดมันคือหนี้ เพราะด้วยทฤษฎีสองข้อคือธนาคารกลางสหรัฐสามารถพิมพ์เงินได้แบบไม่จำกัด เบื้องหลังแนวคิดเงินคือหนี้มาจากสองเหตุผลด้วยกัน ข้อที่หนึ่งการที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยสามารถพิมพ์เงินได้แบบไม่อั้น อันที่สองก็คือกระบวนการปล่อยกู้ของธนาคารพาณิชย์ ทุกครั้งที่ธนาคารปล่อยสินเชื่อนั่นคือการสร้างหนี้เข้ามาในระบบการเงิน แล้วใครจะว่าไงช่างเขาไปเถอะ ประเด็นคือมองตัวเรานี่เงินที่อยู่ในกระเป๋าเรา เราจะทำยังไงให้มันงอกเงยและหนีเงินเฟ้อได้ คาดการณ์เลยนะตอนนี้สงครามอาจจะจบในหกเดือนสถานการณ์เศรษฐกิจการเลือกตั้งต่างๆ มันมีผลต่อตลาดการเงินทั้งสิ้น พูดตลอดเวลาเลยนะว่าใครที่ไม่กล้าเสี่ยงสูงเนี่ยไปลงซะเอาเงินน่ะไปกองในพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐ ดีกว่าเอาเงินสดมาเก็บไว้แล้วก็แพ้เงินเฟ้อทุกวี่ทุกวัน